เอาไปเบิ้งมันอีกเหยียบคาดอีกบัดนึงเหยียบคาดก็จำเด้อเบิ้งไปใส่เลขให้เอาปล่อยค่อยๆปล่อยคาดใส่เลขสองเอาค่อยๆปล่อยบัดนี้ค่อยๆเด้อค่อยๆโอเคค่อยๆคือเก่าแหละแนมเบิ่งหนทางเด้อแนมเบิ่งหนทางหนทางยางซ้ำนี้อย่าบิดแห้งพอแล้วจับจึงไว้นี่เอออย่าบิดเด้อเอาสอนแบบเป็นจริงเป็นจังนี่เหยียบคาดเข้าเหยียบคาดจำเด้อ
ใส่เลขเพียง จะสิใส่เลขเพียง
เลขสามค่อยๆปล่อยคือเก่าค่อยๆปล่อยค่อยๆเหยียบคันเร่งนี่เลขสามเลยค่อยๆเหยียบคันเร่งนี่
บ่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 เหยียบก็อย่า
เออค่อยๆค่อยๆเหยียบยันมันตรึดเออโอเคอันนี้เลขสามเด้อเอาอันนี้ค่อยสอนเลขสามเด้อบัดนี้
อืม
เออเอาแนมเบิ่งหนทางเด้อยืดคอเบิ่งรถเออเอาแนมเบิ่งแต่หนทางหันจะแนมเบิ่งแนวอื่นเรื่องตีนเรื่องหยังก็โอเคสาวพรขับเลขสามเลยพี่น้องมื้อนี้อย่าไปชนรถคันอื่นมีแต่เฮาเข้าแคมทางแล้วก็อย่ามันรถทางหลังมากก็เบิ่งเบิ่งแวนแล้วก็อย่าเบิ่งแวนเบิ่งหน้าเบิ่งหลังเบิ่งไปเบิดนั่นแหละนี่มันออกนอกเลยเออโอเคโอเคบ่บิดแฮงบิดเจ้าบ่ต้องบิดแฮงเด้อขับรถขับไวนะห้ามบิดแฮงอันอันนั้นค่อยๆมันก็ไปแล้วเข้าใจบอกเฮาเลี้ยวน้อยหนึ่งมันก็ไปแล้วเพราะว่าตีนมันไปไวแล้วมันสิเซลคันบิดแฮงแล้วมันสิเซลวับเลยได้ตกทางเลยอย่าบิดแฮงบอกเลยเออ
เฮ้ย
ฮะ
อันนั้นติ
ไล่บ่
ไล่
โอเคโอเค
ไล่เพชรอันไล่เพชร
แนมเบิ่งทาง
ไล่เพชร.